สวัสดีค่ะเจอเจอกันเช่นเคยนะคะ
สวัสดีครับ
อยู่กับมุกและพี่ริชาร์ดในรายการ Techno
Techno ยี่สิบหกแน่นอนนะฮะว่าเห็นหน้าเราสองคนแบบนี้คุณผู้ชมอัปเดตข่าวสารบนโลกไอทีกัน
ยี่สิบหก
และคุณจะไม่พลาดเลยสำหรับข่าวสารทุกอย่างบนโลกไอท
ค่ะ วันีนี้นะไปเปิดโลกกันบนโลกของ Facebook ดีกว่า
อ่า
พูดกันบ่อยครั้งเล่น Facebook ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย วันนี้เจาะจงโดยพิเศษเลยเรื่องข้อเสีย
นี่ Facebook เราเคยพูดถึงเรื่องของพฤติกรรมของคนที่อยู่บน
อ่ะ
Facebook สิบ ข้อไปแล้วนำเคยนำเสนอใช่ไหม
ถูกพฤติกรรมอะไรที่แบบอุ้ยทำให้เป็นคนขี้อิจฉาอะไรก็ดีเยอะแยะ
เออ อะไรอย่างนี้แน่นอนจับประเด็นมาในเรื่องของคนที่อิจฉาคนอื่นบน Facebook เนี่ยไม่ใช่แค่จะส่งผลทำให้คุณน่ะ
ค่ะ
อิจฉาตาร้อนเผาอยากได้อยากมีอย่างเขา
แล้วเป็นคนที่ไม่คว้าไม่น่าคบด้วย
ใช่แต่ว่ามันส่งผลกับสภาพจิตใจทำให้กลายเป็นโรคซึมเศร้าได้
โอ้โห นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
เออ
แล้วที่น่าสนใจก็คือเขามีผลสำรวจมาด้วย เป็นกลุ่มนักวิจัยที่เขาวิจัยเรื่องนี้โดยเฉพาะมายืนยันด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่าผลเนี่ยออกมาว่ายังไง
ใช่แล้ว อ่ะ ใช่ฮะนี่เลยมหาวิทยาลัยที่เขาทำการสำรวจคือนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิสซูรีโคลัมเบียนะครับพบว่าการเอาแต่อิจฉาเพื่อนบน Facebook เนี่ยอาจจะนำไปสู่การเป็นโรคซึมเศร้าได้ และก็ได้แนะนำนะว่าคนที่กำลังขี้อิจฉาเพื่อนๆหรือว่าอิจฉาคนอื่นๆบน Facebook เนี่ยให้หยุดพฤติกรรมนี้เสีย คือผลงานนี้ศึกษาพฤติกรรมของนักศึกษากลุ่มตัวอย่างเจ็ดร้อยคนเลยนะแล้วก็พบว่า
ค่ะ
ผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook เนี่ยที่จดจ่ออยู่กับหน้าฟีดแล้วก็ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตของเพื่อนๆเนี่ย มากกว่าแค่ใช้ Facebook เพื่อติดต่อพูดคุยหรือว่า
อ่า
มีปฏิสัมพันธ์อื่นๆที่เป็นประโยชน์เนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าจากการขี้อิจฉาของตัวเอง
คืออย่างศาสตราจารย์ของคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยมิสซูรีเนี่ยนะคะ คุณมาร์กาเร็ตดัฟฟี่เขาบอกว่าจริงๆเนี่ย Facebook ถือเป็นแหล่งข้อมูลที่มีประโยชน์มากเลยนะเราเข้าไปหาข้อมูลอะไรต่างๆก็ได้ใช้ติดต่อเพื่อนก็ได้
อืมใช่
แต่ว่าถ้าเราเอาไปใช้ผิดวิธีมัวแต่ไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่นเนี่ย
อืม
ก็จะส่งผลเสีย เพราะฉะนั้นเราที่เป็นคนใช้งานเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยไม่ให้ไปมัวแต่ไปดูรูปภาพของคนอื่นไปดูซิว่าเขาโพสต์อะไรอย่างถ้าสมมติว่าเห็นรูปภาพเพื่อนเนาะเอาไปเที่ยวที่หรูหราทานอาหารอร่อยทานอาหารภัตตาคารอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกหดหู่เอง
เออ อืม อะไรอย่างนี้ เออ ก็แบบทำไมฉันไม่ได้ไม่มีไม่เป็นอย่างเขาน้อยเนื้อต่ำใจอะไรอย่างนี้นะคือหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่า
เออ ค่ะ
มีวิธีการจับสัญญาณเบื้องต้นคุณผู้ชมสำหรับคนที่กำลังคิดว่าเอ๊ะตัวเองจะเป็นโรคที่อิจฉาและนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าหรือเปล่านะฮะคือสัญญาณเบื้องต้นของโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาบอกมีหลายอาการแต่ว่าการศึกษาครั้งนี้เนี่ยอาจจะช่วยบอกสาเหตุที่ทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกหดหู่ใจเมื่อใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กที่พวกเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าตัวเองกำลังจะเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าแล้ว
ค่ะ คือถ้าเป็นโรคซึมเศร้านี่คือถือว่าทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยนะ
อืม
อารมณ์เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความจำแย่ลงคือทุกอย่างจะเป็นไปในทางแย่หมดเลยแล้วบางทีที่น่าสนใจก็คือบางคนก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าเป็นโรคซึมเศร้า
อะไรอย่างนี้ อืม ใช่คือโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้าหากว่าเป็นหนักๆคุณผู้ชมก็มีหลายๆคนนะที่เขาเป็นกันแล้วถึงขนาดว่าแบบ
อ๋อ อยาก
ตัดขาดตัวเองจากสังคมเลยอ่ะ
ใช
หนักกว่านั้นคือฆ่าตัวตายจากโรคซึมเศร้าก็มี
่ ถูก เพราะฉะนั้นนะถ้ารู้สึกตัวเองว่าซึมเศร้ามาเป็นนานๆคือรู้สึกหดหู่รู้สึกผิดหวังนานผิดปกติคุณผู้ชมคะเขามีตัวเทสให้ทดลองทำเนอะเออตามกรมสุขภาพจิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลองทำดูได้ลองดูซิว่าตัวเองเนี่ยเข้าข่ายหรือเปล่า
อืม อืม อ่าอ่า ใช่ อ่าเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมถ้าหากว่าดู Facebook เล่น Facebook แล้วเนี่ยก็อย่าไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเขาเนาะดูของเราเนี่ยพอใจที่ตัวเองมีอยู่
ค่ะ ถูกพอใจในสิ่งที่มีสิ่งที่เป็น
อะไรอย่างนี้ดีกว่านะอ่ะถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันเอาไว้เช็คตัวเองนะฮะว่าคุณผู้ชมว่าจะเป็นเหมือนที่เขาแบบวิจัยกันหรือเปล่าแต่ก็เตือนไว้ก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะไปอีกหนึ่งอัปเดตนะคะโดยเฉพาะโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยที่ไม่อยากจะให้เด็กเนี่ยพกมือถือเข้าไปในห้องเรียนใช่ไหม
อืม อ่า โหยากนะ
ยากมากและคือก็มีหลายวิธีที่เราพูดถึงกันเนอะอาจจะมีเป็นตู้ฝากโทรศัพท์ไหม
อืมอืม เออ
หรือจะสั่งห้ามไปเลยหรือเปล่าเดี๋ยวก็มองว่าโอ้จำกัดสิทธิไปอีก
หรือว่าบางที่เนี่ยถึงขนาดว่าติดกล้องวงจรปิดตรวจดูว่านักเรียนคนไหนเล่นโทรศัพท์ในระหว่างคลาสเรียนแต่ว่ามันก็บังคับกันไปป่ะใช่ไหม
อ่า อันนั้นยุ่งยากไง ถูกแต่วันนี้ที่จะพูดถึงพิเศษกว่านั้นแล้วน่าสนุกกว่านั้นด้วยเขามีวิธีในการเปลี่ยนคุณผู้ชมค่ะให้เด็กเนี่ยไม่รู้สึกอยากเล่นมือถือตอนเรียนอ่าเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะมีวิธีในการจัดการยังไงนะคะ
เออ ว่า อ๋อ
อย่างมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะจากมหาวิทยาลัยรัฐเพนซิลเวเนียและมหาวิทยาลัยรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะชิโก้เองเนี่ยเขาก็พากันดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Pocket Points คือให้ติดตามเวลาที่เด็กเนี่ยล็อกโทรศัพท์มือถือ
อือฮึ
ถ้าล็อกเวลานานๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแต้มสะสมเอาไปทานอาหารฟรีในแคมปัสได้ด้วยคือ
อ๋อเหรอ ดีอ่ะ
สามารถที่จะแบบสมมติว่าถ้าปิดมือถือนาน ยี่สิบ นาทีถูกไหมคุณก็จะได้หนึ่ง
อืมอืมอืม
point คุณก็สะสมไปเรื่อยๆที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยล็อกมือถือได้พร้อมกันในเวลาเดียวกันหลายๆคนก็จะยิ่งเพิ่ม
อ่า อืม
speed มากขึ้น
โอ้นี่หมายความว่าสามารถเอาแต้มพวกนี้ไปใช้งานไปแลกสะสมเป็นคะแนนไปใช้ส่วนลดตามที่ต่างๆได้เขาบอกว่า ทางมหาลัยเนี่ยเขาบอกว่าคะแนนดังกล่าวเนี่ยใช้ส่วนลดในร้านหนังสือได้นะถ้าหากว่าได้ถึงสิบแต้มหรือว่าแลกเป็นส่วนลดได้อีก
ค่ะ อ่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต้มนี้ยังใช้กับร้านค้าในละแวกมหาวิทยาลัยได้ด้วยอย่างร้านอาหาร Bradley Cheesesteak and Hershey นะฮะที่เขามอบส่วนลดให้กับนักศึกษาที่พิสูจน์ได้ว่าไม่ได้แอบเช็คหน้าฟีด Facebook อ่าขณะที่เรียนหนังสือ
แต่คือหลายคนอาจจะแบบเอาอย่างนี้ก็ล็อก Facebook ไปเลยดีไหมล็อกโทรศัพท์มือถือปิดตายไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าอาหารหรือเปล่าตลอดชีพแต่คือเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรจะ
เออ อืม
advance ขนาดนั้นก็คือจำกัดแอปพลิเคชันได้แค่เฉพาะสถานที่ภายในมหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งก็คือรัฐเพนซิลเวเนียกับรัฐแคลิฟอร์เนียชิโกเนี่ยแหละอืม
อ๋อ แต่ว่าคือ เอาเหอะเชื่อเหอะว่า
แต่เราว่า
คนที่ติดโซเชียลอ่ะยังไง
อ่า
ยังไงอ่ะมันก็จะทำได้ไม่เกินแบบเต็มที่พี่ไม่ให้ให้ประมาณสักแบบยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงอะก็จะลงแดงตายกันละ
ไม่แต่เราว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะคือไม่ต้องมาบีบบังคับการแต่ใช้วิธีการเป็นโน้มแนวโน้มอะโน้มน้าวจิตใจของเราว่าอ้าวถ้าคุณไม่เล่นคุณมีสิทธิ์เอาตังค์ตรงเนี้ยไปเสียค่าอื่นอย่างอื่นก็ได้ถูกไหมได้ส่วนลดอีก
อืม อืม ไม่แต่มันก็จะมีบางคนที่แบบโอ้ฉันไม่แคร์ก็ฉันมีตังอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าอย่างนั้นก็เออก็ตามใจเขา
ก็ตามใจแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือว่าเป็นโอเคหนึ่งในมาตรการที่แบบ
ค่ะ
ใช้ไม้อ่อนก็แล้วใช้ไม้แข็งก็แล้วอ่ะลองมาใช้แบบสิ่งที่แบบเอาไปเป็นแลกเป็นแต้มเป็นอะไรแบบอย่างเงี้ยน่าจะ
อืม
work อยู่เหมือนกันนะ
อ่ะจากนี้นะคะไปอีกหนึ่งอัปเดตมีข่าวลือมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว
อืม
เขาลือกันว่า
ว่า
Samsung เอส หก อาจจะออกมาเดือนหน้านี้
เฮ้ย เอส ห้า เอส สี่ เพิ่งจะออกไปเมื่อไม่นานจะมาอีกแล้วเหรอ
โอ้ ไม่รู้สินะแต่ Samsung เองเขาก็แอบมีโฆษณามาไกลๆเหมือนกัน
เออเออเออใช่ใช่ใช่ไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่ากระแสเนี้ยมันมายังไงนะ
โอ้ อ๋อแล้วจะเป็นข่าวลือมาจากฝ่ายไหนออกมาบ้างและสุดท้ายเนี่ยจะออกมาจริงหรือเปล่า
อ่ะครับคุณผู้ชมครับอ่ะไปดูกันสำหรับ Samsung เอส หก ที่เขาแบบเป็นหนึ่งในรุ่นโทรศัพท์ที่ Samsung เขาก็หมายมั่นปั้นมือนะว่าจะมากระตุ้นยอดขายด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
คือทุกๆกุมภาพันธ์ของทุกๆปีเนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นช่วงเวลาที่ Samsung เขาเตรียมจะออกโทรศัพท์รุ่นใหม่ในตระกูล Galaxy S นะฮะซึ่งก็มีการคาดการณ์ไปต่างๆนานาเลยว่าเนี่ยน่าจะเป็นการเปิดตัว Samsung Galaxy เอส หก เนี่ยในเดือนนี้ในงานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมโทรคมนาคม Mobile World Congress ที่เมืองบาร์เซโลนาของสเปนในวันที่หนึ่งมีนาคม
ที่น่าสนใจก็คืออย่างที่บอกไงเขามีการแอบฮินต์เล็กๆคือออกโฆษณาบอกใบ้นะว่าโทรศัพท์รุ่นนี้จะเป็นยังไงก็เป็นไปได้นะคะว่าอาจจะมีหน้าจอโค้งหน่อยๆคล้ายกับโทรศัพท์รุ่น
อืม อ่าฮะ
Galaxy Note Edge ที่ออกมาเมื่อปีที่ผ่านมาแต่อย่างที่บอกว่าก็ดูเหมือนจะเป็นแค่ข่าวลือนะเพราะว่าเว็บไซต์อย่างแฟนคลับ
อืม
Samsung Sam Mobile เนี่ยนะคะเขาบอกว่าสินค้ารุ่นใหม่ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ Galaxy เอส หกก็ได้
อ๋อ
เพราะว่า เอส หก เนี่ยยังไม่ได้รับรองนะคะไม่ได้รับการรับรองในขั้นตอนทดสอบกับผู้บริโภคอาจจะเป็นสินค้าตัวอื่นที่มีอยู่แล้วหรือเปล่าทำออกมาดูอะไรอย่างนี้
อืม แต่ว่าทำในว่าจอเวอร์ชันโค้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะคือ
อ่า
Samsung เนี่ยก็บอกว่า เขาได้ใช้งานดังกล่าวคุณผู้ชมเป็นสถานที่การเปิดตัวสินค้าใหม่ๆอย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็เคยเปิดตัวอะไรบ้างอย่าง Galaxy เอส ห้า เมื่อปีที่แล้วก็เปิดที่งานนี้
ค่ะ
อ่าแต่คือมันไม่ได้ช่วยคนทั่วโลกสนใจนักไงกับการที่แบบขนสินค้าตัวเองมาเปิดตัวในงานเนี้ย
โห เรียกว่าผิดหวังเลยดีกว่าพี่วิทย์
อะไรอย่างนี้เลยเออ
เออไม่ใช่แค่นี้แต่ว่ารายงานผลกำไรที่ออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาก็เพิ่งจะเปิดเผยคุณผู้ชมก็ปรากฏว่าสินค้าของ Samsung เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะแล้วก็รุ่นต่อไปเนี่ยอาจจะใช้เป็นรูปแบบวัสดุใหม่การออกแบบใหม่ๆให้มีฟังก์ชันที่ตอบสนองทุกคนทุกกลุ่มมากกว่านี้อืม
อืม อืม
เดี๋ยวรอดูซิว่าถ้าซัมซุงเขาใช้ชิปของตัวเองแล้วเนี่ยจะเกิดหรือไม่เกิดแล้วก็อย่าให้รอนานนักเลย
อืม
เอสหก
ใช่
เนี่ยนะเราเชื่อว่าสาวกก็ยังมีอยู่เหมือนกัน
เนาะ อ่ะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันสำหรับ Samsung นะฮะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวช่วงนี้เบรกก่อนคุณผู้ชมส่วนช่วงหน้าเนี่ยใครนะที่ชื่นชอบการรับชมวิดีโอบน YouTube
อ่า
ผมมีวิธีการดูวิดีโอในมุมมองใหม่ๆมานำเสนอช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ค่ะ กลับมาช่วงนี้ใครชอบดู YouTube ขอยกมือขึ้น
โยโย่ แน่นอน
<laughs> คือ จะพูดถึงเรื่อง YouTube เขาบอกว่ามีวิธีการทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเปลี่ยนมุมมองในการรับชม YouTube ได้
คือการเปลี่ยนมุมมองนี่หลายคนก็แบบ YouTube มันก็มาเป็นคลิปคลิปเดียวจะเปลี่ยนมุมมองยังไงอะไรเงี้ยคือแบบก็งงอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ไหม เออ เราก็งงพูดเองก็งงเองเหมือนกันว่า YouTube เขาคิดอะไรอยู่
ใช่ คืออยากรู้อยู่เหมือนกันว่าวิธีการเปลี่ยนมุมมองใน YouTube เนี่ยเขาบอกว่ามันจะแบบไปดูมุมมองอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยได้ในคลิปวิดีโอนั้นๆเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเพราะว่าเขากำลังจะทดสอบระบบนี้คุณผู้ชมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบการดูวิดีโอบน
ค่ะ อ่ะ
YouTube นะฮะ
แต่แน่นอนนะคะเขาบอกว่าจะยังคงจำกัดเฉพาะคนที่อยู่ในสหรัฐเท่านั้นเองและก็มีเพียงแค่วิดีโอเดียวด้วยที่รองรับฟังก์ชันใหม่นั่นก็คือวิดีโอการแสดงสดของนักร้องสาวอินดี้อย่างแมเดลินไบท์ลีย์นั่นเองซึ่งปรากฏว่า
อืม อืม
YouTube เนี่ยเขาก็เลือกคนนี้มาให้เป็นผู้ทดสอบระบบเพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะว่าช่องทางของไบลี่เนี่ยปรากฏว่ามีคนติดตามเยอะมากเลยหนึ่งล้านเก้าแสนคน
โอ้โย
ซึ่งวิดีโอที่ได้รับความนิยมที่สุดของเธอนะคะเขาก็ร้อง cover เพลงที่มีนักร้องอังกฤษเอ็ดชีรันและก็เซียเป็นต้นฉบับด้วยแล้วมีคนเข้าไปดูถึงห้าล้านครั้งด้วยกัน
คือโฆษกของทาง YouTube เองเขาบอกนะครับว่าคือ YouTube เนี่ยต้องการสร้างช่องทางให้นักร้องนักดนตรีแล้วก็บรรดาแฟนคลับที่ติดตามนักแสดงนักร้องทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะและคุณสมบัติใหม่นี้คุณผู้ชมจะทำให้แฟนๆของนักร้องนักดนตรีเหล่านี้เนี่ยได้รับประสบการณ์ความบันเทิงที่เหนือกว่าที่พวกเขาคาดหวังไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเหนือกว่ายังไงคือเรื่องของเรื่องอ่ะมันไม่ได้แบบ
ค่ะ
สามารถใช้ได้ในไทยไง <laughs> คือเราก็อยากรู้ว่าไอ้รูปแบบการนำเสนอหลายมุมมองมันเป็นยังไง
เออ
คือนอกจากนี้เนี่ย YouTube เนี่ยเคยพูดไปปลายมาแล้วคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับว่า จะสนับสนุนวิดีโอที่บันทึกในรูปแบบของ สามร้อยหกสิบ องศานะที่ถ่ายทำจากกล้องชนิดนี้อย่างเช่น Kodak เอส พี สามหกศูนย์ แล้วก็ Ricoh Theta ที่จะมีการอัปโหลดเนี่ยขึ้นไปในอนาคต
ค่ะ
ซึ่งสมาชิก website YouTube ทุกคนเนี่ยที่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็จะสามารถอัปโหลด วิดีโอที่เป็นแบบมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศานี้ได้ เช่นเดียวกับคลิปวิดีโอของไบรี่เช่นเดียวกันอ่าแต่คือก็อย่างที่บอกอีกทีแหละว่ามันไม่ได้มีในไทยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามัน
อืม ก็เดี๋ยวรอดูก่อนสิ
เจ๋งยังไงอ่ะ
นี่เพิ่งทดสอบแล้วมีอยู่แค่คลิปเดียวเอง <laughs> รอทดสอบดูก่อนว่าคนชื่นชอบมากน้อยแค่ไหน
เออเนาะ
แต่เห็นดูไหมมันมีหลายมุมมองให้เลือกเหมือนกันเนาะ
มันจะเหมือนกับนี่เลยนะเหมือนกับเราเป็นเป็น
อ๋อเราเข้าใจแล้ว
switcher เองอ่ะเออ
ถูก คือแสดงว่าเวลาที่เขาถ่ายทำคลิปวิดีโอ อันนี้อาจจะมีปัญหากับคนลงคลิปเหมือนกันนะ
เออต้องลงหลายๆคลิปเงี้ยเหรอ
ถ้าจะทำทีคือต้องแบบมีถ่ายจากหลายมุมด้วยเหมือนกันเนาะ
อะไรอย่างนี้ไงก็เหมือนกับว่าแบบเหมือนเราดูคอนเสิร์ตแล้วเขาแบบสวิตช์ภาพเราเป็นคนสวิตช์ภาพอยากดูมุมนั้นมุมนั้นมุมนี้อะไรอย่างนี้เองอย่างนี้เลย
เออ ถูกว่าอยากจะดูมุมไหนอยากจะดูเหงื่อของนักร้องหนุ่มที่แบบไหลย้อยมาตามร่างกายเนี่ยก็เวอร์
มันจะซูมได้ขนาดเชียวเหรอ
ไม่รู้สินะ
อ่ะโอเคไปที่การขนส่งกันบ้างครับคุณผู้ชมแต่นี้เป็นการขนส่งโดยใช้โดรน
อ่ะ ค่ะ โอ้โหโดรนนี่ไปทุกวงการจริงๆอุตสาหกรรมทุกอย่างเลยเห็นบอกว่าเดิมทีโดรนก็มีใช้ส่งอาหารตอนนี้
อืม อ่า
อาลีบาบาเขาใช้โดรนส่งสินค้าแล้วคุณผู้ชมค่ะไม่น้อยหน้าจริง
ดูสิเนี่ยของเราเนี่ยก็ยังมีโดรนเนี่ยเห็นไหมเอาไว้แบบฉายภาพอ่า
อ่าให้ดูภาพสิว่าเป็นยังไง
ใช่อันนี้พูดถึงการส่งสินค้าโดยอีคอมเมิร์ซค่ายยักษ์ใหญ่จากจีนอย่างอาลีบาบาเขาก็ใช้โดรนเหมือนกันในการที่จะส่งสินค้าให้กับลูกค้า
ค่ะ แน่นอนนะคะซึ่งเขาบอกว่า โดรนตัวนี้จะมาพร้อมกับตรายี่ห้อเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซอย่างเถาเป่าด้วยที่ก็มีสินค้าหลายชนิดถูกไหมตั้งแต่อาหารเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งอยู่ระหว่างการทดสอบอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้โดรนจะส่งสินค้าแค่เพียงบางชนิดอย่างเช่นชาขิงอ่ะน้ำหนักสามร้อยสี่สิบกรัม
อืม ใช่ อืม อ่า
ซึ่งเขาจะมีแผนเนี่ยให้คนเข้าไปร่วมทดสอบทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบคน เวลาที่คาดการณ์ว่าโดรนเนี่ยน่าจะใช้ก็น่าจะสักหนึ่งชั่วโมงรอไปหน่อย
อืม โอ
น่าจะได้ข้องละสั่งของปุ๊บ
ก็ก็ถือว่าโอเคนะกับการที่แบบจะต้องรอไปรษณีย์หรือว่ารอพัสดุส่งเป็นครึ่งค่อนวันก็
เนอะ ถ้าเทียบเป็นชั่วโมงกับวันเนาะก็ถือว่าดีอยู่
เออชั่วโมงเดียวก็ถือว่าเร็วนะอ่ะซึ่งการทดสอบโดรนในครั้งนี้คุณผู้ชมเป็นความพยายามครั้งล่าสุดเลยของอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่จากจีนในการท้าทายบริษัทคู่แข่งเทคโนโลยีจากตะวันตกไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ค่ะ
Google หรือว่า Amazon ที่เขาก็มีการส่งสินค้าลักษณะเนี้ยเช่นเดียวกันอย่าง Amazon เองเขามีส่งสินค้าโดยใช้โดรนแล้วด้วย ซึ่ง อาลีบาบาเนี่ยจะต้องพยายามผลักดันตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นบริการที่ได้รับความนิยมในระดับโลกอีกต่างหากโอ้โหตั้งเป้าหมายใหญ่เหลือเกิน
โอ้ยก็ ซี อี โอ เขาวิสัยทัศน์ไกล
อ๋อ แจ็คหมา
นี่ แจ็คหมาใช่ถึงขนาดแจ็คหมานะบอกว่านี่ตั้งเป้าไว้เลยนะบอกว่าจะเพิ่มลูกค้าให้ได้ถึง
อ๋อ
สองพัน ล้านคน
โอ้โห
ภายในอีกสิบปีข้างหน้าคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เอาแนวทางเดียวกันกับที่บริษัทตะวันตกเขาใช้นี่แหละก็มาปรับใช้กับเรื่องนี้เหมือนกัน
เออ นี่ไม่เท่านั้น นอกจากจะใช้เป็นการส่งสินค้าแล้วนะคุณผู้ชม อันนี้คือเขาพูดถึงในธุรกิจอื่นๆด้วยอย่างธุรกิจภาพยนตร์
ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืม Amazon เขาก็มีภาพยนตร์เหมือนกันที่เราเคยนำเสนอไป
อ่า
Catching Tiger and Hidden Dragon
ถูกจะทำอย่าบอกนะว่าอาลีบาบาก็จะทำ
อ่า อันแน่นอนนี้เขาประกาศว่าจะร่วมกับผู้กำกับชื่อดังอย่างเช่นนายหว่องกาไวเนี่ยเพื่อที่จะรุกเข้ามายังแวดวงบันเทิงอีกด้วย
โอ้ ค่ะ แหมถ้าจะแข่งกันเยอะขนาดนี้นะ
อืม
รุนแรงจริงๆ
จะทำจนทุกอย่างเลยเนาะ
แต่ว่าเอ๊ะอาลีบาบาก็เพิ่งจะมีชื่อเสียไปไม่ใช่หรอเรื่องที่แบบขายสินค้าที่ปลอมแปลงบ้างอะไรบ้าง
เออใช่ใช่ใช่ เออ
เหล่านักลงทุนหรือว่าคนจะกล้าใช้หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่า
ก็ รอดูแล้วกัน
ถ้าพูดถึงความรวดเร็วในการส่งของนี่ก็ถือว่าโอเคนะ
เออแต่เดี๋ยวนี้แบบคนก็หันมานิยมใช้โดรนเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งการส่งของหรือว่าใช้สำหรับการถ่ายภาพการทำงานต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไปทุกวงการแล้วเดี๋ยวต่อไปเราคงจะเห็นแบบโดร่นบินว่อนทั่วทั้งท้องฟ้าแล้วแบบอ่ะ
ค่ะ อ่า ใช เออ ต้องมีคนบังคับโดรนด้วยไหม
เอออะไรอย่างนี้ ก็ต้องมีสิเอ้ยหรือว่าอาจจะเป็นแบบ
ถูกไหมเดี๋ยวอีกหน่อยจ้างพนักงานเพิ่ม
ไม่อาจจะแบบต่อไปเป็นโดรนอัตโนมัติตั้งพิกัดแล้วบินไปเองอะไรอย่างนี้ก็ได้
เอออย่างเงี้ยก็เลิศเหมือนกันนะ
นี่ ออฟฟิศเราอยู่ชั้นสามสิบถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยไม่ต้องลงไปรับของข้างล่างแล้วเปิดหน้าต่างรับของจากตรงนี้เลย
เออซึ่งปรากฏว่าไม่มีหน้าต่าง
อะไรอย่างนี้ <laughs> ใช่
ไม่ใช่
โอเค
อ่ะ
เบรกก่อน
เดี๋ยวเบรกกันก่อนค่ะช่วงหน้ายังคงมีแอปพลิเคชันเด็ดๆมาฝากเหมือนกันพี่ฤทธิ์
อืม ใช่แล้วใครที่กังวลว่าเครื่องบินที่คุณโดยสารนั้นจะปลอดภัยหรือไม่จะตกหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ามีแอปพลิเคชันมาทดสอบกันฮะ
เอาละค่ะเบรกนี้นะเราเชื่อว่าใครหลายคนที่ขึ้นเครื่องบินน่าจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกลัวหันซ้ายหันขวาแล้วก็อาจจะคิดในใจว่าแบบ
อะไรอย่างนี้
am I going down หรือเปล่า
เออ
จะตกหรือเปล่าเครื่องอ่ะเออจะถึงฝั่งฝันไหม
ฉันจะรอดหรือไม่อะไรอย่างไรเพราะว่า ช่วงนี้เนาะอย่างกับปีที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อวานก่อนนี้เองเครื่องบินก็เพิ่งจะตกไปนะคุณผู้ชมก็ก็เข้าใจแหละว่าแบบคนเขาก็กลัวกันสำหรับเครื่องบินจะตกหรือเปล่าหรือว่าไม่ตกสำหรับไฟที่ตัวเองต้องเดินทาง
เออ อุ้ยข่าวเยอะ ถูก อ่าถ้าใครกลัวมากขนาดนี้นะเราขอบอกว่ามันมีแอปพลิเคชันมาช่วยคุณเหมือนกัน
อืม เหรอ
วิเคราะห์ดูซิว่าไอ้เครื่องที่กำลังจะขึ้นเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะตกลงไปจากฟ้ามากน้อยแค่ไหน
อ้าวเหรอ
เราชื่อแอปพลิเคชันชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อว่า
Am I going down
<laughs> ชื่อดี
ชื่อแบบตรงมากเลยอะ
ใช่ไง
บอกคอนเซปต์เลย
อ่ะ ไปดูดิว่าเจ้าแอปพลิเคชันนี้มันทำงานยังไงครับคุณผู้ชม
แน่นอนนะคะสำหรับคนที่ใช้แอปพลิเคชันก็ต้องกรอกข้อมูลก่อนกรอกเท่าที่เราทราบนะว่าข้อมูลเที่ยวบินเรารู้อะไรบ้างเช่นเที่ยวบินที่เท่าไหร่ประเภทอะไรรุ่นเครื่องบินอะไรนะคะรวมถึงเราขึ้นเครื่องที่ไหนแล้วจุดหมายปลายทางเนี่ยไปท่าอากาศยานของประเทศอะไรหลังจากนั้นก็จะคำนวณเป็นตัวเลขออกมาซึ่งเขาใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งเลยพี่ริชาร์ด
อืม อืม อ่า อืมคือแหล่งที่น่าจะ น่าเชื่อถือได้ก็คือเขาอ้างอิงจากข้อมูลของสำนักงานข้อมูลอุบัติเหตุการบินแล้วก็คณะกรรมการความปลอดภัยขนส่งแห่งชาติสหรัฐแล้วก็ยังมีองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
แอตา ด้วย
อ่า
เออและแอปเนี้ยเนี่ยก็สามารถวิเคราะห์เที่ยวบินได้ถึงสิบล้านเส้นทางด้วยกัน
โอ้โหสิบล้านเส้นทางเลยเหรอโอ้โหนี่คนสร้างแอปพลิเคชันก็คือคุณนิกจอนนะคะเขาบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เขาเองก็ทดสอบแล้วเหมือนกันแล้วพบว่าโอกาสที่เครื่องบินจะตกเนี่ยมีน้อยกว่าหนึ่งล้านครั้งพี่ริชาร์ดหรือว่าถ้าจะต้องนั่งเครื่องบินทุกๆวันเป็นเวลา
อืม อืม
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสอง ปีเนี่ยถึงจะมีโอกาสประสบอุบัติเหตุ
จริงเหรอ
หนึ่งหมื่นกว่าปีถึงจะมีโอกาสอะเออคิดดู
จริงเหรอแต่ทำไมช่วงนี้มันตกกันบ่อยๆอ่ะ
โอ้ยอาจจะเป็นช่วงปีชงของอุตสาหกรรมเครื่องบินหรือเปล่าแต่ว่าเจ้านายต้องห้อยหินหินอะไรดีกันปีชง
เออถ้าอย่างนี้หรือเปล่าไง เออ ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วจะ มาใช้หินสีนะไม่ใช่แล้ว
Tiger Eye กันปีชง เห็นช่วงนี้ฮิตอยู่ก็เลยลากมาเรื่องนี้อ่ะ
อ่ะแน่นอนใครอยากได้สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะเผื่อว่าจะไปคำนวณ flight ที่คุณจะเดินทาง
ค่ะ
ว่าปลอดภัยไม่ปลอดภัยอะไรไงก็เข้าไปดาวน์โหลดได้คุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือ iPhone หรือว่า
อ่ะ
iOS นะฮะดาวน์โหลดได้แล้วแต่
ค่ะ
คือแอปพลิเคชันมันก็คือการคำนวณมาจากฐานข้อมูลที่มีอยู่อาจจะเชื่อได้บ้างอาจจะเชื่อไม่ได้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอ่ออย่าวิตกจริตจนเกินไปจนแบบจองตั๋วแล้วไม่กล้าบินอุ๊ยคำนวณออกมาแล้วฉันมีความเสี่ยงจะตกถึง
ถูก อืม เออ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้คือมันไม่เป็นอย่างนั้นก็ได
ก็คือ้เขาก็คำคำนวณจากสถิติก็จริงแต่ว่าก็ฟังครึ่งเนาะแล้วก็คิดเองอีกครึ่งนึงด้วย
อืม เออ อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นแอปที่ช่วยแบบให้สร้างความมั่นใจให้กับคนที่จะเดินทางก็แล้วกันแต่ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้มั่นใจไว้เถอะว่าการโดยสารโดยเครื่องบินเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วถ้าเปรียบเทียบกับยานพาหนะอื่นๆคือมันไม่ได้ตกทุกวันมันนานๆจะตกกันที
จริง ใช่ เขาบอกว่าปลอดภัยที่สุดแต่เพียงแค่ว่าพอมันเกิดอุบัติเหตุทีอ่ะมันแรงถึงขั้นเสียชีวิตไง
เอาจะจบดีแล้วเชียวเนาะ
<laughs> ก็แค่ก็แค่แบบเออเป็นให้ฟังเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
อ่ะ อ่ะสุดท้ายคือแบบตั้งชีวิตอยู่ในความไม่ประมาทกันแล้วกัน
ถูกต้องโอ้ยเสียดายพี่ริชาหมดเวลาลงอีกแล้วอ่ะ
อืมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่เนาะคุณผู้ชมนะฮะแน่นอนเจอกับเราได้จันทร์ถึงพฤหัสบดีครับเวลา
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็เดี๋ยวเนี่ยมาอัปเดตข่าวสารในโลก ไอ ที กันตลอดช่วงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนรายการตรงประเด็นข่าวเที่ยง
ใช่ค่ะ แน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นลาไปก่อนดีกว่าไหม
ลาไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ